ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกันเกาหรือต้นมันปลานะครับ ที่ปลูกในสวนนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณอายุประมาณ5 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ออกดอกแล้วนะครับ ดอกก็ยังไม่บานนะครับ ก็ตัดแต่งด้านล่างนะครับ ดูโคนก็ใหญ่เช่นกันนะครับ ของสองมือโอบนะครับ กันเกานะครับ ท่านที่สนใจ ไปทำไม้ล้อมนะครับ หรือประดับ รีสอร์ทนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ก็ต้นนี้ก็จำหน่ายเช่นกันนะครับ กันเกานะครับ หรือต้นมันปลาภาษาอีสานของเรานะครับ ฟอร์มสวยด้านล่างก็แต่งเลยนะครับ พิกัดสวนก็บ้านน้องเดินอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทรสวน 0898419115 นะครับครับทักมาได้เลยนะครับ ใครได้ ท่านไหนสนใจนะครับกันเกานะครับ ครับสวัสดีครับ